เอาแล้ว วันนี้กับผมชื่อนายอ้วนกับนายผอมได้ทำการมาปะทะบอลเล่กันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ที่พูดผิดนั้นเพราะว่าเขาหล่อเกินทั้งสอง ได้มาปะทะฟุตบอลกันนะครับ แต่ฟุตบอลบ้านพ่อมึงเป็นสีส้มครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ไอ้เบนเทนได้ทำการเตะบัวไปแล้ว ไปแล้ว ฟุตบอลบ้านแม่มึงเป็นสีส้มไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ ไปวิ่งไล่กันตรงนู้นแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว มาแล้วนะครับ ฟุตบอลเป็นพระอาทิตย์แล้วครับ จังหวะนี้ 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 ไอ้ห่านี่แม่งไล่เตะแม่งเลย มาแล้ว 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 ไอ้หำตีมาแล้ว โอ้โห ไอ้โบกโจกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห อีเขียดมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ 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 เตะเข้าพุงหน้า โอ้โห ท่านผู้ชม เราต้องกดไลค์ให้สองคนนี้ด้วยนะครับ ใครไม่กดแชร์ ไม่ถ่ายลงให้อีก มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ ขอได้โปรดได้ทำการ